สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังรอคิวที่กระเช้าไปที่เขาซีซานกันนะคะ อยู่ที่คุนหมิงค่ะ ดูคนขึ้นอ๋อเยอะมาก นี่นะคะ บรรยากาศการนั่งกระเช้าที่เขาซีซานที่คุนหมิงนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่ง ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็คือข้างหลังจะเป็นทางขึ้นมาแบบนี้เลย เส้นทางไว้ ซ่อมแซม ระหว่างทางนะคะ บรรยากาศรอบๆค่ะ เห็นทะเล เห็นเมืองนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นบรรยากาศทางลงนะคะ คือขึ้นมาจะเป็นทางกระเช้าอย่างเดียว แล้วก็ส่วนทางลงค่ะ แบบนี้เลย มันก็จะเป็น ทางลงเขาแบบบันไดหลายๆชั้น ซึ่งแต่ละจุดเขาก็จะมีพื้นที่ในการ ให้เราได้แวะชมวิวนะคะ ประมาณนี้ มีศาลาให้แวะชมวิวถ่ายรูปนะคะ แต่ละที่นะคะเขาก็จะบอกว่าไปทางไหนทางไหนได้มั่งนะคะ อันนี้คือเป็นสถานที่ที่เขาบอกว่าจากประตูมังกรปุ๊บไปเขตทิวเขาหินเหล็กนะคะ แล้วก็จะไปสถานีไฟกระเช้าไฟฟ้าหรือศาลาควันฝนนะคะ ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นบรรยากาศในการ เดินลงวิว ซึ่งแต่ละทางนะคะ ค่อนข้างจะชันนิดนึง นี่ค่ะ บรรยากาศในการแวะชมจุดต่างๆ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลย ชมวิวที่จะมีทะเลสาบนะคะ เป็นแหล่งอุปโภคบริโภคของชาวยูนานหรือ คนในชุมชนคนหมิงนะคะ นี่ กวาง ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการเดินลงไปจนถึงจุดที่เราขึ้นกระเช้าในที่แรกนะคะ
要拍照的可以到下面拍照，昆明城可以拍到，然后那边的山水也能拍到，一半山一半水。这就是这里。
ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเรียกว่าถ้ำมังกร เราก็จะลงไปข้างล่างกันนะคะ ลักษณะการเดินลงนะคะ ค่อนข้างจะชันทีเดียวเลย
我胳膊最起码能承受80公斤。
การขอพรนะคะ คือเราต้องไปขอพรกันตรงนี้
ตรงไหนนะ จากตรงนั้นเราขอใช่ไหม แล้วจากนี้เราขอเลย
การ
ผมเราเผื่อได้ ก็ได้ค่ะ ขอให้ได้ขอให้ได้
ค่ะป้ายบอกว่าพระวิหารปุ๊บเราก็จะสามารถไปได้ทั้ง3ที่ประตูมังกรหรือบ่อวัวกตัญญูนะคะสถานที่ต่อไปเราจะไปบ่อวัวกตัญญูซึ่งสำหรับใครที่เขาเหนื่อยก็สามารถนั่งพักก่อนได้นะคะ บรรยากาศรอบๆค่ะ ค่ะ แต่ละที่เขาก็จะมีจุดให้สักการะในแต่ละจุดนะคะ บรรยากาศรอบๆคนก็จะคึกคักหน่อยในช่วงที่วันฝนไม่ตก ส่วนอันนี้นะคะเขาก็จะเป็นการบอกเส้นทาง ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนประกอบด้วยอะไรมั่งนะคะ จะประมาณนี้เลย ซึ่งเราก็อ่านจีนไม่ค่อยออก แต่เขาก็จะมีภาษาไทยให้นะคะ เช่น สถานที่เครื่องหมายการท่องเที่ยวนะคะ นี่จะมีว่าเราอยู่ตรงไหนเส้นทางไปยังไง ตรงนี้นะคะก็คือเป็นจุดที่เราสามารถ นั่งรถลงไปได้โดยที่เราไม่ต้องเดินนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครที่ขยันเดินก็ สามารถเดินลงไปได้ แต่ ส่วนใครที่แบบไม่ไหวแล้วก็สามารถซื้อตั๋วเพื่อจะขึ้น รถรางนะคะ ลงไปข้างล่างได้ค่ะ ค่ะพอถึงทางออกค่ะ เขาก็จะมี ของฝากของซื้อของขายที่แบบ เป็นของมงคลตามความเชื่อของเขานะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกหินพวกแร่